สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชมรายการ ค่ำไหนนอนนั่นโดยผมช่างติ่งวิดีโอ วันนี้ผมจะพาท่านไปเที่ยวภาคใต้บ้าง หลังจากที่ผมพาไปเหนือก็ไปมาแล้วอีสานก็ไปมาแล้ว คือเหนืออีสานภาคกลางจะไปกันบ่อยมากเลย แต่ภาคใต้นานๆจะได้มีโอกาสได้มากันสักครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ผมมีโอกาสได้มาที่ภาคใต้ พาไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ต พูดถึงจังหวัดภูเก็ตมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลายที่ ถ้าเราเข้ามาภูเก็ตเนี่ยอย่างแรกที่เราจะต้องผ่านก่อนคือสะพานรักสารสิน ผมจะมีความรักอะไรอยู่ที่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแน่ใจ <laughs> ในอดีต พอผ่านสะพานรักสารสินมาเราก็เข้าสู่ใน ตัวเมืองของ ภูเก็ตเลยนะคือเป็นเกาะแหละภูเก็ตเป็นเกาะนะครับพอข้ามมาก็เป็นเกาะภูเก็ต หรืออำเภอเมืองมีอำเภอเมืองอำเภอถลางมีหลายอำเภอแล้วกันผมไม่บอกว่า แต่ที่ผมมาแล้วเนี้ยผมมาที่แหลม พรหมเทพ นะไปชมอาทิตย์ตกเป็นอย่างไรว่าจะทันหรือเปล่านะแต่คิดว่าต้องให้ทันถ้าไม่ทันแต่ไม่ทันเราจะมีภาพสวยๆมาให้ท่านแล้วกัน แล้วก็รวมไปถึง สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คือเรื่องของวัด นะผมไปมา2วัดคือ กระทู้หนึ่งที่แล้วก็ วัด ฉลองนะครับซึ่งตอนวัดฉลองเนี่ยก็จะมีชื่อของเขาอยู่แล้วมันเป็นวัด เดี๋ยวผมขึ้นแคปชั่นให้แล้วกันว่าชื่อเต็มๆชื่อวัดอะไรแต่คนที่เนี่ยเขาเรียก วัดฉลอง เป็นวัดที่สวยงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจดีย์สวยๆมันเป็นเจดีย์เหมือน พระธาตุพนมเลยยังไงอย่างนั้นเลยครับเหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงสถานที่เนี่ยกว้างขวางนะครับบรรยากาศดีด้วยนะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไป พาท่านไปชมแล้วกันเดี๋ยวตามผมไปเลยว่าไปชมวัดสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปชมวัดกันครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับผมพาท่านมาเที่ยวที่วัดฉลองซึ่งเป็นวัดประจำของ จังหวัดภูเก็ตเลยนะฮะหลายๆคนที่มีโอกาสได้มาเที่ยวแล้วก็จะมองเห็นเจดีย์ สวยงามตระการตาและรวมถึงสถานที่ต่างๆโบสถ์พระวิหารต่างๆมากมายตรงจุดๆนี้เขาจะมาไหว้พระ รวมถึงนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทาง เขาเรียกว่าทาง ต่างประเทศเราจะพูดยังไงดีนะยังเหมือนเอธิโอเปียป่ะไม่ใช่นะ <laughs> เขาเรียกว่าพวกแขก นะหรือคนอินเดียก็จะมาเที่ยวกันแล้วก็รวมไปถึง คนต่างชาติฝรั่งยุโรปทั้งภาคยุโรปคนจีนเนี่ยมาเที่ยวผมเห็นแล้วหลายคนที่มาเที่ยว คนต่างประเทศเนี่ยก็ยัง ชอบในเรื่องของ พุทธศาสนิกชนไม่ใช่สิเอ้ยผมได้พูดงงแล้ว พุทธศาสนา ก็ได้มาไหว้พระที่นี่เหมือนกันแล้ววันนี้ผมมีโอกาสได้มาแล้วค่ำไหนนอนนั้น เราค่ำและ ใกล้จะหมดเวลาก็ต้องไปหาที่กิน นะพอหาที่กินเสร็จก็ไปหาที่พักนอนนั้นเดี๋ยวเราไปหาที่กินแต่ก่อนจะไปหาที่กินไปหาที่นอนเดี๋ยวผมพาไปแหลม พรหมเทพก่อนว่าสวยงามขนาดไหนตามผมไปเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้พาท่าน ไป เที่ยวมาแล้วในตัวเมืองภูเก็ตเนี่ยผมก็ยังอยู่ในตัวเมืองนะครับก่อนที่เราจะไปที่พักอย่างที่ผมบอกไปแล้วก่อนที่เราไปที่พักเนี่ยเราก็หาร้านกินก่อนเลยวันนี้ผมไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นร้านไหนอย่างไรนะครับ มาเจอร้านนี้เลยเพิ่นขอ ทางเขาเรียกว่าพนักงานร้านแล้วชื่อร้านหมากปกซีฟู้ด อาหารอร่อยนี่อย่างข้างหน้าผมเลยนะยกตัวอย่างอย่างเช่นเลยนะ ใบเหลียงผัดไข่อันนี้สุดยอดท่านดูจากในภาพที่ผมได้ close up ให้ดูแล้วเห็นสวยงามแล้วก็อีกอันนึงก็คืออันนี้คือปูผัดผงกะหรี่กะหรี่กะหรี่อย่าเน้นมากเลยคำว่ากะหรี่ปูผัดผงกะหรี่ จะเป็นรสชาติยังไงเดี๋ยวผมจะลองชิมให้กินให้ดูแล้วกันแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่ายำวุ้นเส้นมาทะเลก็กินยำวุ้นเส้นทะเลเราก็รวมของทะเลทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ยังที่แน่ๆคือเรียกว่าแกงส้มนะแกงส้มภาคใต้เนี่ยเหมือนคือแกงเหลืองนั่นแหละเป็นแกงส้ม น่าจะเป็นยอดมะพร้าวหรือหน่อไม้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นยอดมะพร้าวกับปลา รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอนิดนึงครับขอแล้วก็ข้าวเปล่าแล้วร้อนนี่ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะผมลองชิม เรามาคนเดียวนี่หว่าลืมไปเราไม่ต้องใช้ช้อนกลางนะนี่ ลอง รสชาติดีครับ หนึ่งอย่างแล้วนะรสชาติดีอ่ะเดี๋ยวผมลองใบเหลียงผัดไข่ก่อนครับ มันน่ากินนะทั้งหมดมันน่ากินจริง ใบเหลียงก็อร่อย เดี๋ยวขอปูเนี่ย คือเนื้อปู อย่าเพิ่งชิมมันแกะยาก เอาตรงองค์กะหรี่ก่อนที่ผสมผสานแล้วมันจะได้รสชาติยังไงนี่ครับนี่เห็นไหมครับปุ๊บ แล้วครับปาก มันฟินจริงๆครับมันฟินแล้วอันนี้ อย่าวุ้นเส้นแต่วุ้นเส้นไม่กินนะกินอะ ทะเล อย่างกุ้งนี่ ลองดูครับ คือรสชาติอาหารแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละที่เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน อย่างที่ร้าน นี้ร้านหมากปก ซีฟู้ด นะท่านพิมพ์เลยหมากปกซีฟู้ดเนี่ยท่านเจอแน่นอนกับร้านอาหารอร่อยร้านไม่ได้ใหญ่มากมายร้านเล็กๆแต่บรรยากาศมีกระต๊อบสวยๆเนี่ยอยู่ท่ามกลางต้นไม้และอยู่ติดริมถนนด้วยริมถนนใหญ่ ถ้าห้างค้าภูเก็ตก่อนที่จะกลับเข้าพังงาก่อนที่จะกลับไปทางด้านของจะกลับกรุงเทพแหละท่านแวะเลยร้านนี้ก่อนเลยแล้วท่านจะได้กินอาหารอร่อยก่อนกลับบ้าน ผมแนะนำอย่างนี้ครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะ พาไปที่พัก ทำไมผม ไม่พักในภูเก็ต กระซิบ มันแพงครับ <laughs> รีสอร์ทมันแพงเดี๋ยวผมหานอนแถวระนองเอาว่ามาที่นี่แล้วภูเก็ตท่าน เสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปหาที่พักที่ไหนผมกล่าวว่าจะไปพักตรงแถวระนองแล้วกันนะผมไม่ไกลเท่าไหร่หรอกประมาณ 4-5 ชั่วโมง <laughs> ว่ากันไปแต่ใครที่จะมาพักที่นี่ก็ได้ครับเหมือนกันท่านจะพักที่ไหนก็เหมือนกันเลยถ้าท่านมีงบประมาณพอสมควรตอนนี้ขอกินก่อนแล้วครับแล้วเดี๋ยวก็กลับไปที่พักนอนพักผ่อน ลาก่อนครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้พาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ จังหวัดภูเก็ตนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องบอกว่าผมมาได้ที่พักแล้วแต่ผมไม่ได้พักที่จังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งงบประมาณมีไม่พอในเรื่องของที่พักด้วยเราก็เลยคิดว่าจะต้องมาที่จังหวัดพังงาอีกหนึ่งจังหวัดด้วยวันนี้ เราก็ได้ที่พักแล้ว เรามาที่พักที่จังหวัดพังงาซึ่งเป็น อีกจังหวัดหนึ่งนะครับมีวิวที่สวยด้วยนะฮะ จะเป็นตรงไหนอย่างไรแต่เราได้ที่พักอันนี้เป็นที่จุดพังงาที่พักง่ายๆสบายๆเป็นกระต๊อบนะก็พักกันที่นี่เลยนะพรุ่งนี้เราก็จะเปิดถ่ายรายการที่จังหวัดพังงาต่อนะฮะแต่วันนี้เอางี้ พักผ่อนก่อนนอนก่อนให้สบายแล้วค่อยว่ากันตรงจุดนี้เป็นที่พักตรงไหนอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยบอก ที่พังงาแล้วกันเพราะเป็นที่พักที่เดียวกันกับที่เราจะไปจังหวัดพังงาวันนี้ผมไม่ไหวแล้ว เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว <laughs> ที่นี่จะมีหมอนวดไหมคงไม่มีหรอกนะไม่มีก็เข้าที่พักนอนแล้วกัน วันนี้รายการค่ำไหนนอนนั่นก็คงหมดเวลากันเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าจะไปที่จังหวัดไหนอย่างไรนะครับใครอยากจะให้ผมไปที่ไหนบอกแล้วกันหรือรีสอร์ทตรงไหนบอกว่าอยากจะให้ไปรีวิวตรงนู้นตรงนี้บอกได้เลยเราพร้อมที่จะไปรีวิวรีสอร์ทสวยๆคนมาปักหมุดแล้วก็ นอนที่นั่นได้เลยวันนี้ผมต้องลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วนอนแล้วครับ